นางเจอ ทำงานมาแป๊บๆไปแล้วออกไปแล้ว นางไปเม้มไว้หลังบ้านอยู่ ขอบคุณค่ะแล้วแพ้เหมือนกัน ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องนะอยากทานส้มตำเผ็ดๆเนี่ยเผ็ดของแม่เผ็ดมากเนี่ย มีลูกโดดด้วยน้องวา เนี่ยหนูอะหายจากเป็นไข้แล้วต้องกินอย่างนี้อ่ะ อืม ฮะ ฮะ ต้องกินแบบนี้พวกหนูอะ เพราะว่าหายจากเป็นไข้แล้วต้องจัดอะไรที่มันจี๊ดจ๊าดอะ เรียกน้ำย่อยมาได้เนาะ โอ้ย มะละกอลูกเล็ก ไม่เล็กหรอกมันยาว ครึ่งลูกเหลืออีกครึ่งลูกอยู่นู่น สดน้ำอร่อย นี่ไง มาเด้อมาเด้อตรงห้างขา อืม ป้าตาสวัสดีค่ะ ป้าตามากินตำบะฮุงแล้ว ตำบะฮุงตำบะฮุงแล้ว ตำบะฮุงแซ่บๆ อืม อืมอืม อืมเผ็ด ก็ต้องน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว มันไม่มีกุ้งเนาะสีสันก็เลยไม่งามเนาะ <laughs> ข้ามากระพะมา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 กินด้วยกัน นี่พร้อมมากินกับแม่แล้ว มาเด้อมาเด้อกินด้วยกันค่ะ ป้าเจ้าทานได้ยังเนาะ ส้มตำน่าทานไม่เบื่อค่ะใช่กินได้ทุกมื้อก็ได้ กินทุกวันยังได้เลย อืม ขอโทษเลยแค่ละ อือหือ อืม อืมกลัวเผ็ดก็เว้นพริกป้าเตาจ๋า ป้าเตาไม่กินเผ็ดเหรอเออใช่ หน้าตาไม่สวยหรอกแต่แต่งเอา ฝักเล็กๆเรา เก็บอันหน้าบ้าน ผักบุ้งเราก็เก็บอันหน้าบ้านนะ ผักกระถินเนี่ยเป็นกำเลยเด้อกินหมดนะ กินหมดเด้อจะบอกให้ จริงกินหมดจริง เนี่ยฮะ ก็ไปนะ โอ้ได้50 นาทีแล้วจะ1 ชั่วโมงแล้วเย่เย่เย่ อีก15 นาทีนะลงแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยน้องวาวาวางลิงก์ของพี่ใช้ใจหรือยังลูก เอาอะไร เลยค่ะ ปูก็เอาค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่น้องวาวาใช่แม่เหมือนกันขอให้มีปลาร้ามีอะไรนิดเดียวก็กะปิก็ได้แม่ก็อยู่ได้แล้ว อือหือ มะตาว เดี๋ยวแวะไปหาเนอะ อือหือ ว้ายโดนพริก ตายแล้ว ตุยเนี่ย อือหือย่าเอ้ย ออกหูแล้ว ออกหูไปเริ่มละ